ใจมากนะเห็นบ้านเนี่ยหายไปเป็นร้อยๆหลังคาเนี่ย ของบ้านเขาเนี่ยหายไปแค่100 เมตร200 เมตรเนี่ยเขายังตื่นเต้นกันของเราเนี่ยหายไปเป็นกิโล การกัดเซาะเนี่ยพื้นที่หายไปประมาณถูกกัดเซาะไปแล้วทั่วประเทศประมาณ 130,000 ไร่ ที่หายไปที่จมทะเลนะในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา คือน่ากลัวตรงที่ว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยเราพัฒนากรุงเทพซึ่งเป็นเมืองหลวงเนี่ยอยู่ใกล้ชายฝั่ง ดังนั้นเนี่ยผลกระทบของการกัดเซาะตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบโดยตรง ต่อในแง่ของการพัฒนาเมืองของกรุงเทพ และโดยเฉพาะตัวเลขที่น่ากลัวก็คือ ตัวชุมชนที่จะเกิดขึ้นรอบ ตัวสุวรรณภูมิเนี่ยอีกประมาณ3 ล้านคนในอนาคต ดังนั้นเนี่ยถ้าการกัดเซาะเนี่ยลุกเข้าไป8 กิโลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีผลกระทบต่อเรื่องของคนที่อยู่รอบ สุวรรณภูมิในอนาคตแน่นอน
หลายชั่วอายุคนมาแล้วที่ชาวบ้านในชุมชนชายขอบทะเลเล็กๆแห่งนี้ต้องต่อสู้อยู่กับภัยธรรมชาติตามลำพังโดยมีแต่วัดกับญาติโยมเท่านั้นที่ช่วยกันไปตามมีตามเกิดโดยไม่มีหน่วยใดเข้ามาเหลียวแล
ก็เราก็ทอดกฐินทอดผ้าป่าแล้วก็ได้รับบริจาค จากประชาชนก็คนละเล็กละน้อยแล้วก็มาทำไว้ประทะประทังเอาไว้ เอาวัดเนี่ยต่อสู้มาเนี่ยมันก็อยู่ได้มาประมาณเนี่ย20 กว่าปีแล้วยังไม่เป็นไรเลยเขื่อนที่เราทำแบบช่วยๆอ่ะ มันก็ต้องเริ่มต้นอ่ะมันไม่ทำทีเดียวมันก็ต้องค่อยๆเริ่มไปปีนี้มีงบเท่านี้ก็ทำไปเท่านี้ก่อนปีหน้ามีใหม่ปีนู้นมีมาอีกมันก็ประสบความสำเร็จไปเองถ้าไม่ทำอะไรเลย มันก็เป็นไปไม่ได้อะไรก็เกิดไม่ได้ ต้องกราบเรียนนายกทักษิณช่วยหน่อยเถอะตรงเนี้ยช่วยหน่อยมันเป็นเมืองหน้าด่าน ขอให้นึกถึงความสำคัญตรงเนี้ย เพราะว่าถ้าปล่อยให้พังเข้าไปเรื่อยๆถึงอำเภอถึงจังหวัดมันไม่หยุดแค่นี้มันต้องถึงกรุงเทพแน่นอน ความสำคัญหรือผลกระทบเนี่ยมันมีมากมายต่ออนาคต เพราะตรงนี้เป็นเมืองหน้าด่านต้องช่วยกัน ถ้าฉันอยู่ไม่ได้คุณก็อยู่ไม่ได้
ไม่ไกลนักจากกรุงเทพยังมีตัวอย่างปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดอีกแห่งหนึ่ง นั่นคือที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ หลายหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ทะเลได้รับผลกระทบจากปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่เข้าขั้นรุนแรงที่สุดในประเทศ
ผมก็ขี่รับจ้างครับวิ่งเรือกัน วิ่งเรืออยู่ในคลองเนี่ยประมาณนี้ร่วม20 ปีแล้วผมอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนแปลงเพราะเมื่อก่อนคลองมันเล็กกว่านี้ฮะ เนี่ยคลองมันกว้างใหญ่ เพราะมันเลื่อนลงไป เนี่ยคือก่อไฟฟ้าเนี่ย ชายคลองพอดีเลยนะฮะที่ก็ปักเนี่ย ตอนนี้ก็มันก็เลื่อนลงมานี่ ก็มีปัญหาเรื่องที่บ้านนี่แหละที่ต้องย้ายหนีกันเพราะว่าตลิ่งมันพัง
ย้ายหนีกัน
ย้ายพอมันสู้ไม่ไหวก็ต้องย้ายขึ้นไป
สะพานตัวนี้เป็นสะพานเชื่อมของสองตำบลนะครับฝั่งซ้ายมือเป็นของตำบลแหลมฟ้าผ่าฝั่งขวามือเป็นของตำบลนาเกลือครับ นี่มันพอเชื่อมทำสะพานแล้วดินทงโคลนฝั่งที่อยู่ติดกับนาเกลือดินมันสไลด์ลงมาครับดินชายมันสไลด์ลงมาครับ ตลิ่งมันพังลงมาสุดครับ ปีแล้วสไลด์ลงคลองไป3 หลัง บ้านเนี่ยปลูกไว้แล้วก็เลื่อนลงคลองมาเงี้ยเขาก็ต้องหนีต้องไปอยู่ที่อื่นกัน
บ้านขุนสมุทรจีนเป็นหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอพระสมุทรเจดีย์ที่ประสบปัญหาเข้าขั้นวิกฤต ผืนแผ่นดินอันไพศาลของชุมชนชายฝั่งที่มีประวัติยาวนานแห่งนี้ถูกน้ำทะเลกัดเซาะหดหายลงไปทุกวัน จากการศึกษาพบว่าอัตราการกัดเซาะชายฝั่งของพื้นที่บริเวณนี้สูงถึงกว่า 25 เมตรต่อปี
แต่เดิมพื้นที่แนวนี้จะเป็นพื้นดินทั้งหมด แต่ปัจจุบันเกิดการปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเลฮะ ทะเลก็ได้ลุกเข้ามาจนพื้นดินหายไปกลายเป็นทะเลเข้าไปหมดแล้วครับ ก็เริ่มกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆนิดวันละนิดวันละหน่อย แต่ถ้าเกิดมีพายุเข้ามาก็จะทำให้การกัดเซาะเพิ่มแรงมากขึ้นนะฮะตั้งแต่กัดเซาะมาก็ประมาณ 30-50 ปีนะฮะ ระยะทางก็ไม่ต่ำกว่า 3 กิโลครับ
อยู่ชายนอกรู้เลยนะ อยู่ชายข้างนอกมันตอนต้นก็หลังแรกเลยนะที่อยู่ชายนอกแล้วก็ ย้ายไปทางนู้นแล้วก็ย้ายมาทางเนี้ยหลายหลังย้ายมาแถวเนี้ย ทางนู้นไปสองหลังสามหลังก็มานี่อีกสามหลัง มันพังนะไม่ใช่ย้ายเพราะอะไรอะตลิ่งมันพังมาไง อยู่ไม่ได้ พังลงน้ำไปเลยอ่ะ ลงทะเลเลยอ่ะถ้าเราไม่ย้ายโค่น ลงทะเลไปอ่ะอันนี้ประมาณ8 ปีกว่าแล้วหลังที่สองที่ย้ายมานั่นก็ประมาณนี้ประมาณ10 ปี10 ปีเนี่ย อันนี้เพิ่งจะ8
เนี่ยพังเข้ามาเนี่ยสมัยนั้นผมเป็นเด็กๆนะ โอ้โหฝ่าจะวิ่งถึงนู่นนะแม่งไกลโลดเลยอะไกลลิบเลย แถบนี้มีแต่ป่านั่นเลยนะเข้ามาหลงป่านะ ป่าในระยะนี้ไม่มีมีแต่ป่าหมดทั้งนั้นเลยอะมันเนี่ยทางระยะ ปีละเส้นมันพังเนี่ย ปีละหนึ่งเส้น20 วา
20 วา
เห็นไอ้พวกชาววังมันบอกนะพอ มาลงประตูน้ำตูมปั๊มต้องการระยะเลยว่าทิ้งเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่งี้มาก มันก็การระยะของมันถูกนะว่าปีหนึ่งเส้นหนึ่งก็ย้ายเข้ามาที ระยะกี่ปีสดๆว่าจะมันย้ายเข้ามาประมาณห้าเส้นจากชายฝั่งไอ้ที่ว่าจะทำประตูน้ำกั้นเนี่ยนะ มันก็อยู่ในระยะประมาณ5 ปีฝ่ามัน
วัดสมุทราวาสแหล่งรวมจิตใจของชาวบ้านขุนสมุทรจีน เดิมมีพื้นที่กว่า 70 ไร่ ปัจจุบันถูกน้ำทะเลกัดเซาะเหลืออยู่ไม่ถึง 5 ไร่ พระอุโบสถหลังที่เห็นนี้ต้องยกพื้นขึ้นสูง 1 เมตร เพื่อให้สามารถประกอบพิธีทางศาสนาได้
ทั้งวัดก็อย่างศาลาหรือว่าโบสถ์นี่ก็ต้องยกพื้นขึ้นใหม่ อย่างศาลานี่ก็จะต้องปลูกให้มันสูงขึ้นเพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่พ้นน้ำ อย่างที่โบสถ์ก็ต้องยกพื้นใช้เป็นพื้นไม้กระดาน ปูเป็นพื้นไม้กระดาน คือว่าเมื่อก่อนนี้คือลุยน้ำไป แล้วตอนหลังชาวบ้านก็เห็นว่าไปนิมนต์มาแล้วก็จะต้องลุยน้ำไปก็โยมก็มาช่วยกันสร้างเป็นสะพานไม้ให้ ตอนหลังนี่ก็มาทำเป็นสะพานปูน คือข้างหน้าวัดนี่เมื่อก่อนนี้จะมีโรงเรียน อยู่ ตอนนี้ว่าน้ำก็ได้กัดเซาะเข้ามาแล้วก็ทางโรงเรียนก็ไม่มีปัจจัยเงินทุนที่ว่าจะมากั้นเขื่อนก็เลยต้องย้ายโรงเรียนหนีออกไป
ผู้ใหญ่สมรเข่งสมุทรผู้ใหญ่บ้านขุนสมุทรจีนและชาวบ้านกว่า100หลังคาเรือนต้องเผชิญปัญหาการกัดเซาะในพื้นที่มานานหลายสิบปีจนหลายครอบครัวที่ทนรับสภาพปัญหาไม่ไหวจำต้องย้ายถิ่นฐานอพยพไปอยู่ที่อื่น
มันกัดเซาะเข้ามา มันก็หนีเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่จนแบบมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็ดิ้นรนต่อสู้กันการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยเราก็ทำเขื่อนไม้เขื่อนดินทำกันทุกอย่างอ่ะทีแรกเราก็ชักชวนคนนอกหมู่มาด้วยหลายๆหมู่จะมารวมกันนะประชาคมแล้วก็มาช่วยกัน พอหนักๆเข้าเขาก็ล้าเข้าอะไรเข้าเขาก็หนีกันหมดแล้วสั่งอย่างหมู่8กับหมู่10เนี่ย2หมู่เนี่ยบ้านแทบจะไม่มีแล้วมันพังมาเขาก็ต้องอพยพไปเพราะเราเนี่ยมันพังเข้ามาเยอะผลกระทบก็เลยเข้าไปหากรุงเทพแล้วตอนนี้ และอย่างองค์พระสมุทรเจดีย์ถ้าหากปล่อยอยู่อย่างเงี้ยไม่เกินวัดเหมือนกันเนี่ยไม่เกิน5 ปีเนี่ยต้องล่มสลายต้องจมไปแน่นอนถ้าไม่มีการทำอะไรขึ้นมา ไม่มีการทำอะไรขึ้นมาต้องจมอยู่ไม่ได้หรอก
ก็เกิดปัญหานี้ขึ้นมาชาวบ้านก็ไม่มีที่ทำกินไม่มีที่อยู่อาศัยก็จะต้องย้ายถิ่นฐานออกไปอยู่ด้านนอกเข้าชุมชนเมืองเข้าไป ก็ไปหางานทำที่เป็นงานโรงงานงานบริษัทอาชีพนี้ก็จะเริ่มสูญหายลงไปแล้วฮะ ถ้าในอนาคตเกิดไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย คิดว่า หมู่ 9ของตำบลแหลมฟ้าผ่านี่คงจะต้องหายไปจากแผนที่ประเทศไทยแน่นอนครับเพราะตอนนี้ ระยะทางของหมู่บ้านก็เหลือไม่ถึง1 กิโลความกว้างนะฮะจากทะเลกับหมู่ 1ว่าอีกปีหรือ10 ปีข้างหน้าก็อาจจะหายไปหมดเลยครับ
ยังมีปัญหาการกัดเซาะในอีกหลายๆจังหวัดรอบอ่าวไทยตอนบน ซึ่งรุนแรงมากน้อยแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ หากมองไปถึงสาเหตุของปัญหา แม้ปรากฏการณ์คลื่นลมในทะเลจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการกัดเซาะของชายฝั่ง แต่ปัจจัยสำคัญที่ช่วยเร่งให้เกิดการกัดเซาะที่รุนแรงเพิ่มขึ้นนั่นก็คือจำนวนป่าชายเลนที่ลดน้อยลง
เมื่อก่อนนี้ป่าชายเลนมันจะเยอะ ฮะแล้วก็ พอเขาถางป่าชายเลนออกเนี่ยต้นไม้มันน้อยอะไรเงี้ย คลื่นมันก็ซัดเข้ามาไม่มีที่ว่าต้นไม้ที่ จะกองคลื่นฮะมันก็พังเข้ามาเรื่อยๆพังเข้ามาเรื่อยๆฮะ
ป่าชายเลนเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญและมีประโยชน์อย่างมหาศาล เนื่องจากเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทั้งพืชและสัตว์ รวมทั้งยังช่วยป้องกันการพังทลายชายฝั่งทะเล ลดความรุนแรงของคลื่นและชะลอความเร็วของ